นั่นไง มาทำอะไรคะ ไปล่องเรือ
ล่องทะเลสาบ
อืม ตรงนั้นสวยไหมแล้วหันไปดูโอ้โหมีหมอกอยู่บนเขา
ไม่มีฝนค่อยช่วย
ถ้าเขาเขายังปล่อยขึ้นได้ข้างหลังยังว่างอยู่ได้แค่นี้ แต่แค่นี้เดี๋ยวไปกับเอง
เวลาลุกตัวเองช่วยยก อันนี้แค่โบนั่ง
ไม่โบนั่งข้างหลังนั่นแหละมา นั่งด้วยกัน
พออ๋อพอนั่งไง ไม่มีมือจับกัน เออต้องนั่ง ต้องทันเวลา
เรากำลังจะไปล่องเรือค่ะ
เอาเดินไป
ร้อน
จะนั่งข้างแม่ปะ จะนั่งกับใครล่ะ
นั่งกับแม่มา
ถ่ายก็อย่าถ่ายถ่ายวิวอย่ามาถ่าย
อย่ายืนตรงกลาง หรือว่ายืนริมก็ไม่ได้
อย่าบังอย่าบัง ไม่ยืนตรงกลาง
เรือเขาไม่วิ่งไม่ดับเครื่อง เขาจะจอดอยู่
เหมือนเรือเราเลย
จะ
ปาต้องมาเย็น
อ้าวเดี๋ยวมีนักร้องมาโผล่ให้ร้องเพลง
ไหน
นั่นน่ะซ้ายมือ
ฟังเนี่ยแล้ว
ระดับเครื่องละ
ระดับก็เคไปเลย
ระดับเครื่องละเอาร้องยัง เอามาเลยร้องเลย
นี่ผู้หญิงละ
เอาเหมย เอาเหมยร้องเลยเอาเหมย
อ๋อข้างนี้
เข้าคิวกลับอีก เขายังไม่ถึงมันอยู่ข้างใน โอ้โหน้ำตกสวยจัง ต่อดิเขาคือตัวอะไร
เขาคือสลาแมนเดอร์เขาพรางตัวได้
ไหนเดินมาใกล้ๆดิเดินไปสิ เขามีบ่ออื่นด้วยมั้งลองไปเดินดูบ่ออื่นนะ
นั่นไงหนูเห็นตัวใหญ่มาก
ลองไปเดินดูบ่ออื่นดิ มีไหม อุ้ยตัวใหญ่
ป้าป้าหนูเริ่มสะดุ้งแล้ว
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่มากเลย
แม่หนูกลัว
ไหน
คุณแม่หนูกลัว
ไม่ต้องเสียงดังดิ โอ้ไอตัวที่เห็นนั้นตัวเล็กมากเลย
เออ
แม่หนู
ใหญ่มากนี่เขาเป็นนี่ King of Salamander แล้วดูดิ
อืม
หนูกลัว
King of Salamander
หนูกลัว
ไหนไหนแม่ถ่ายรูปกับ
โบปีไปแดกโบคนเดียวแล้วถ่ายรูปให้ โอ้ปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยสีดำ ถ่ายถ่ายรูปไม่ได้มันย้อนแสง
หน้าตาแบบปลาช่อนนะ
เหรอคือปลาช่อนเหรอ
เหมือนปลาช่อนไหม
ก็มันตัวใหญ่แล้วอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรแบ่งกันกินนั่นน่ะบริเวณนู่นด้วยนู่น ไอ้สีดำเต็มเลย
ก็สีดำมันเยอะแล้วอ่ะ
แบ่งเลยทำบุญต้องแบ่งทั่วถึงกัน
นั่งลงดีกว่านั่งลงให้ เฮ้ยระวังเกม นั่งยองๆดิขึ้นมา
ดูหัวเข่าก่อน
เราต่อคิวทำอะไรอยู่คะ
เรากำลังจะไปหุบเขาอวตาร
อ๋อ เดินไปช่องนู้น
นั่งกับป้าเลย นั่งกับเจ้าสาม
นี่ป้านั่งเลย
ครอบครัว
应急抱小孩的乘客让座，谢谢您的配合。
ได้
One hundred seventy-four Environmental Protection List for the
前方进入弯道，请您坐稳扶好，注意安全。
Turn ahead, please assist one main hold on. Pay attention to safety.
โยก มีแรงเลย มีแรงเลย
ว่าหลับมาตลอดทางคนที่ไม่หลับว่าจะไม่มีแรง
ป้าเดินไป ต้องมารอขึ้นลิฟต์อีก
รอขึ้นลิฟต์ สูงมาก
ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลย ก่อนจะได้เข้า โอ้โห แน่น
ไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวแล้ว โอ้ เตรียมตั้งกล้อง
ตามตามกัน
ระดาหายไปแล้วระดาหายไปแล้ว
ระดาแม่ไม่จับนะคะ
เตรียมตั้งกล้อง
ตั้งกล้อง
เดี๋ยวถ่ายขานี้ไม่ทันขาลงแล้ว
เป็นอะไรอ๋อนี่เหรอ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ดังใช่ไหม
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
看不到
ให้ให้เห็นแสงสว่างแล้วกด
这啥意思啊？
一次单程我们仅需一分二十八秒。现在电梯还处于一百五十四米的山体部分，很快我们就可以欣赏到外面的美景了。请大家注意看正前方。各位来宾，我们正
วันมอง
就是张家界的著名
โอ้นี่สวย
将军列队。都说张家界顶有神仙，我们对面的山顶上就是神仙居住的匡庄田园，那里生活着世世代代在山顶上耕作生息的土家族老百姓。各位来宾，电梯马上就要到站了，感谢您乘坐百龙天梯。同时还要提醒大家，森林特级防火区内请勿吸烟。
เข้าไปเลยตกเขา
电梯开门后只有十五秒的停留时间，请大家快速
ถึงแล้วโอ้โห
หายเหนื่อยไหมคะ
อ่า
หายเหนื่อยไหม
โอ้โหนั่นเป๊ะเลย
来，掌声出电梯出口左手边，来外面有观景台，可以观景拍照的来这电梯小心脚下注意安全，出口左手边。
ตามตรงนั้นโอเค
来，掌声
เป็นกำแพงซะสี่สิบ
马上要往下运行了，抓紧时间出电梯了，出口左手边外面有观景台的，小心手。
ต้องไปต่อคิวลง
电梯往前走，来加快一下脚步往前走，走电梯。
น้องลิง ไป เดินไปเฉยๆเดินไปเฉยๆ
น่ารักอ่ะ
อ้าว ข้างหลังข้างหลังมา
หมาย อยู่ตรงนี้ อีกที่หนึ่ง นะคะ อยู่ที่อีกที่หนึ่งซึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยที่เดินเดินมีจุดชมวิวเยอะมาก เราไม่ต้องแวะทุกจุดก็ได้ จุดไฮไลท์เนี่ยนะ พอเข้าไปเนี่ยภูเขาฮาดิลูยาอยู่ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ต้องหาให้เจอนะคะ ที่ภูเขาแท่งเดียว นะคะภูเขาฮาดิลูยา แล้วจุดนี้เป็นจุดแรกที่แนะนำถ่ายที่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือสะพานหนึ่งในใต้หล้า สะพานหนึ่งในใต้หล้าเนี่ยนะ มันเป็นภูเขาสองลูกเชื่อมต่อกัน ด้านบนเป็นสะพานเกิดจากธรรมชาติ ที่สองจุดนี้ที่เป็นจุดไฮไลท์ ที่เหลือนะคะคือเราจะถ่ายรูปก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้ แล้วเวลาที่เราเดินเราเดินยังไงนะคะ พอเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย แถวอยู่ด้านซ้ายมือถึงจะเดินเดินถูก ขวามือเป็นทางเดิน ด้านซ้ายมือเป็นจุดชมวิว ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยย้อนกลับมาเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่ถ่ายรูปก็ขวาตลอด แต่ไม่ใช่บอกว่าขวาเข้าป่าไปเลยนะ ไม่มีทางก็ตามเข้าป่าไปไม่ใช่นะคะ คือเราเนี่ยนะ ถ้าจะถ่ายรูปเลี้ยวซ้ายไม่ถ่ายรูปเราก็เดินทางขวามือไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถึงจุดนัดหมายอยู่ตรงนี้นะคะ ระหว่างทางเนี่ยไกลไหมจริงๆเราไม่ไกลมาก แต่ว่ามันมีบันไดขึ้นลง มีบันไดขึ้นลง พอเราเดินนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนัดเวลา ตอนนี้นะคะบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาที นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยนะ สี่โมงห้าสิบห้า เจอกันที่จุดรถตรงนี้ แล้วเนี่ยเวลาที่เราเดิน
โมงหนึ่ง
นานขนาดไหน ถ้าเวลาผ่านไปครึ่งนึง เรายังไม่ถึงตรงสัตว์เต่า ก็ถือว่าเราต้องรีบเดินละ ที่มีเต่าอ่ะ ที่มีเต่าอ่ะ มีสัตว์เต่าอ่ะ อ่ามีมีปลา มีเต่าเขาจะซื้อปลาสามตัว นะคะถึงตรงนี้นะคะก็คือตรงถึงถ้าเราเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เรายังไม่ถึงตรงนี้ ยังไม่เห็นเต่าก็ถือว่าเราช้าแล้วเราต้องรีบเดินแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ เราเนี่ยนะ ซ้ายจุดชมวิว ขวาเป็นทางเดิน นะคะ
เราเริ่มเดินแล้วนะคะ เดินใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ
เออสิบ
สิบเหรอ
ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงค่ะ
<laughs> เดินได้ไหมคะ
เดินก็อาจจะได้แต่แค่ต้องนั่งพักแค่บางจุดนะ
อ๋อโอเค
ต้นไม้บังมองไม่เห็น อย่างเงี้ยสวย
อันนั้นเดินไปธรรมดา
ไม่เดี๋ยวมันก็มีที่ที่แวะไปเรื่อยๆมีหลายที่
อ๋อ
แล้วแต่เราจะแวะอันไหน อุ้ยแล้วนะไปดูดูสิ สวยไหม
สวย
เราจะถึงไหมอ่ะ
觉得大山点你整要掉一个，你整就
อยู่เมื่อกี้ อืม เออเออบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
啊，我们可以过来，没事啊。现在可以可以过来，没拍啊。这里是无人机航拍的，感兴趣的可以看一下啊。这个电视上面是我们拍的乘客效果。
มาถือโทรศัพท์หน่อย หนึ่งสองสาม
อ่ะสามสองหนึ่งไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สี
ตกไปแล้ว
ตกแล้ว
ไม่ความจริงก็พอดีนะครึ่งครึ่งทางพอดี พอดีครึ่งชั่วโมง
อะไรมีตัวอะไรบ้าง
แต่มันไม่มีเตา
ก็นั่นไง
ไปเดินหาพี่เดี๋ยวเดินรอบๆก่อนแล้วหนูจะเห็น
โยนลงไปเลย เอาไปให้เยอะๆหน่อยสิ
กินเลยเขาว่าจะกินช้าหน่อยเพราะเขาตัวเล็ก
ก็เอาไปให้เยอะๆสิ
จะได้ไปให้ตรงอื่นด้วยโรยๆไป
โรยๆเลยเยอะๆเออ
เขากินช้าหน่อยเพราะเขาตัวเล็ก
ฮึบ แล้วไงเห็นสะพานหนู นี่ไงสะพานแล้วดา
นี่แหละ
โอ้แล้วดา ดาดูสะพานสิ สวยไหม สวยไหม อ่ะ เอาแล้วเรายืนตรงนี้กับแม่ก่อน เห็นสะพานแล้วเป็นไงครับ
แบบรู้สึกแบบอู้หูแบบ
เป็นไง
สวยอ่ะ
โอ้
เห็นแล้วก็
โค้งนี่นะ
โกอยู่ตรงนู้นด้วย
ใช่
อาโก
โบกมือ
เป็นเรื่องอะไร
ว้าวไปเดินไป
ยาโอฮียาโอฮีอาฮะกับแมวสองตัว
โอ้เรารู้ไหมเนี่ยมัน
เดี๋ยวนะ
เยอะจังเลย
ข้ามสะพานข้ามสะพานไป
แล้วเหมือนมามองอยู่ก็ได้หันมามองแม่ถ่ายกับกุญแจเยอะ
แล้วเดินไปเรื่อยๆ
ไปข้ามสะพานข้ามสะพาน
แล้วก็ต่อไปเขาเห็นถุงว่า เขาเห็นถุงเขียนว่าห้าม
ข้ามสะพานข้ามสะพาน
เขาเห็นถุง
ข้างล่างเป็นสะพานหนึ่งในใต้หล้านะคะ
คุณแม่คะเขาเห็นป้ายเขียนเขาว่าห้ามห้าม
สีเข้ากับเสื้อ
แล้วก็อุฮีอาหะอุฮีอาหะพวกแมวโง่
ไม่มีเลย
要走回去，
อ่ะเดินไป
要走刚刚原来的走回去。
นึกว่าจะชมวิวข้างบนได้หันมาให้แม่ให้ป้าถ่ายให้
ดุ
อ่าหันมา หันจะป้าถ่าย
มาเดินจูงมือกับแม่แล้วทำท่าลง
สามสองหนึ่งอีกรูปหนึ่งสามสองหนึ่งโอเค
ลิงที่นี่ทำไมมันดุจัง
มันมันคือมันแย่งอาหารกันไงมันก็เป็นลิงที่ต้องสู้ชีวิตไง แย่งอาหารกัน
ไม่ต้องแย่งก็ได้คน
ทำเป็นตู้เย็นเหมือนตู้เย็นจริงขนาดเนี้ย โอ้ลึกมากๆเลย อันนั้นเหมือนอันนั้นเหมือนแบบอะไรแล้วจ้ะที่แท่ง
มันสนุกเลย ปวดลูกลูกกิ้งมาสนุกแล้วเนี่ยเราเราเจ้าอยากก็ก็ก็ลอง ทำบ้างแล้วก็แมวก็หนีไป
ฝั่งนี้ดวงอาทิตย์ตกพอดีเลย
เราก็เห็นคำว่าตรงตรงโอ่ง
จบแล้วเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะป๊าป๊าถาม เป็นไงบ้าง
ชอบไหม
ดีก็ชอบมากหนูชอบมากเลย
มีอะไรถูกใจบ้าง
มีหลายอย่างเลย หนูชอบตรงมันมีเต่าแล้วก็ลิง
โอ้
มาตื่นเต้นตรงลิงตรงสะพานตรง ทั่วทั่วเลยอ่ะ
เหรอ
这往哪儿挤呢？
这往上踢呢是吧？
下了，
都下去了。
แล้วได้ อย่าหัวใกล้
尊敬的各位来宾，你们好，欢迎您乘坐世界第一梯百龙天梯。潘多拉太远，张家界很近。大家刚刚游览过的袁家界风景区，就是阿凡达哈利路亚山的原型山乾坤柱的所在地。我们正对面的那一大片拔地而起的石峰林，由四十八座相对独立的石峰聚集而成，凌空俯视，它们酷似一群列队候命的神兵天将，所以被称为将军列队。它是张家界地貌峡谷峰林风光的典型代表。各位来宾，电梯运行过程中，如果有耳鸣现象产生，您可以通过张嘴或吞咽的方法来减轻这种感觉。百龙天梯以最高。
ประสบการณ์ใหม่